ครับ
ค่ะ
วันนี้ลูกรายงานตัวรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ยดีใจที่สุดค่ะ
ดีใจมากเลยนะวันนี้
ดีใจมากมากมาย
ตอนตอนเราเรียนจบดีใจเท่านี้ไหม
ไม่ไม่เคยดีใจอะไรเท่านี้มาก่อน ตัวเองได้อะไรยังไม่ดีใจเท่านี้เลยค่ะ
โอ้แต่วันนี้ลูกทำสำเร็จละ
ใช่ค่ะใช่
ส่วนส่วนที่ทำให้ลูกสำเร็จนี้ คุณพ่อคุณแม่มีส่วนยังไงบ้างครับ
ก็คือปลูกฝังเขามาตั้งแต่นานมากเนื่องจากว่าคุณพ่อเป็นทหารอากาศนะคะ ก็ปลูกฝังเขามาตลอดว่าเออต้องเป็นทหารอากาศสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
เขามีพี่น้องสองคน
ครับ
คนคนเล็กเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็น
อืม
ก็เลยเราก็เลยเขาเรียกอะไรปลุกปั้น
ครับ
ปรุงแต่งเข้ามาตลอดคือใส่ใส่ใส่เข้ามาตลอด
แล้ว ดูแลยังไงบ้างบังคับให้เขาอ่านหนังสือไหมยังไงครับ
เออก็ก็คือจะตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะก็เราก็จะแบบใส่เข้ามาตลอดนะคะก็ว่า
ครัวต่อไป
สานฝันตามคุณพ่อได้เลย
ครับตามคุณพ่อครับ
ได้ดังใจเลย
<laughs> ก็ลุ้นกันอยู่นานเหมือนกันครับ
ปีนี้น้องนุกมสามแค่นั้นเองคุณพ่อมีส่วนยังไงครับทำให้
มสามครับ ก็
เขาประสบความสำเร็จได้
ขั้นหนึ่งอันหนึ่งก็คงว่าพูดคุยกับเขามาแต่เด็กเนี่ยเขาเองเขาก็สนใจเรื่องเครื่องบินเรื่องอะไรต่ออะไรนะซักถามกันมาแต่เด็กอันนี้คงจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งปลูกฝังความอยากที่จะมาเป็นทหารอากาศนะครับ
ทำให้เขามีความมุ่งมั่น
ฮะก็คงคงจะมีความมุ่งมั่นมาตั้งแต่เล็กๆนะครับแล้วก็ก็เป็นห่วงเขาอยู่เหมือนกันว่าคือในเนี่ยเราตอนนี้เราโตแล้วนะแต่ว่าเราไปดูเขาเอ๊ะเขายังเล็กๆอยู่เลยจะไปรอดไหมน่าจะอะไรไหม
น้องขาขอร้อง
แต่อ่าแต่แต่พอเรากลับมานั่งคิดเฮ้ยตอนเราเรียนเราก็ตัวเท่านี้เนาะ
ต้องให้สู้ครับ
<laughs> แต่ตอนนั้นลืมแต่ลืมนึกไปตอนนั้นเราก็รอดมาได้อะไรเงี้ยก็ก็ตอนนี้พอคิดได้อย่างนี้เออก็เบาใจไปส่วนหนึ่งนะฮะแต่ก็อย่างว่านะครับภาษาพ่อแม่ก็คงยังห่วงลูกตอนนี้ก็รู้สึกถึงความรู้สึกของพ่อแม่เราตอนที่เราเข้าไปเขาก็คงดีใจอย่างนี้นะฮะแล้วก็คงจะเป็นห่วงเราอย่างนี้เหมือนกัน
ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ความรู้สึกที่ลูกมารายงานตัว
ครับก็รู้สึกเอ่อปลื้มใจฮะดีใจเป็นอย่างมากครับที่เราได้ให้กำเนิดเขาแล้วก็ได้ฟูมฟักให้เอ่อเขาเป็นเด็กที่ดีนะฮะที่จะเป็นอนาคตของประเทศชาติแล้วเขาก็ได้สร้างฝันในสิ่งที่เราทำไม่ได้นะฮะ
เคยฝันไว้
แล้วเราก็เคยฝันไว้นะฮะ
เราเคยสอบเตรียมทหาร
เราครับก็เคยฝันอาจจะจะมีโอกาสได้ไปสอบแต่ไม่มีโอกาสได้ไปสมัคร <laughs> เพราะว่าวิถีชีวิตเราก็คงจะต้องมาเป็นนักกฎหมายแต่ก็อยากให้ลูกได้เป็นนักเรียนเตรียมทหารเขาก็สานฝันของเราได้บรรลุวันนี้ก็มีความภูมิใจและก็ดีใจและมีความสุขสุขมากครับ
ที่มีความสุขมาก
ครับมีความสุขมากครับ
นับจากนี้ก็ลุ้นว่าเดือนหนึ่งจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่อไปได้อีก
ครับก็ต้องสู้ฮะ
ไม่สู้
บอกสู้ๆอย่างนี้ครับ
ก็จะต้องไปต่ออีก
<laughs> ใช่ก็คงจะต้องไปต่อครับเพราะว่าเราไหนๆก็ตั้งใจมาทางนี้แล้วครับ
ครับแล้วก็ฝากถึง
รู้สึกโล่งอกไป เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดลูกก็มีอนาคตที่ดี ก็
ดีใจ
ดีใจครับ
ดีใจที่ลูก ได้แล้ว
ครับ
ได้แล้ว แล้วที่ลูกมาเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ที่ผ่านๆมาก็รู้สึกมีความ บางทีก็รู้สึกกังวล เพราะว่าลูกเป็นผู้ชายด้วย ก็อยากให้เขามีระเบียบมีวินัย แล้วก็มีความตั้งใจ ที่จะเล่าเรียนนะครับ พอเขามาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกโล่งอกไปเปาะหนึ่ง
วันนี้วันนี้ดีใจมากเลย
ครับ
ดีใจมากกว่าตอนที่เราสอบได้
<laughs> มากกว่าครับ มันก็เหมือนอย่างที่เขาพูดอะ <laughs> สอบแทนได้อยากจะสอบแทนตัวเองจะได้ไม่กังวลใจ
ครับ
ครับ
คุณแม่หน่อยคุณแม่หน่อยคุณแม่ฝากถึงหน่อยครับ
อ๋อ ทำไมคะ
วันนี้วันนี้เป็นไงครับความรู้สึก
เอ่อก็ดีใจที่ลูกได้เข้าเรียน ค่ะ
อดทนรอคอยมา
รอคอยมา
นาน
หนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปี ลูกทำสำเร็จแล้ว
ทำสำเร็จแล้วค่ะ
ดีใจมาก
ดีใจที่สุดค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงครับ
โอ้ดีใจแทนลูกมากเลยค่ะ รอมาสามปี
รอมาสามปี
สามปีกว่าปอยจะเข้ามาถึงจุดนี้ได้
มสามมสี่มห้า
มห้า สอบติดทุกปี แต่ตกรอบสองทุกปี มาปีสามนี่แหละเพิ่งติด <laughs> รอบสองเป็นอะไรที่ยากมาก
ฝากถึงแดนนภายังไงบ้างครับ
อ่า ไม่ฝากแดนนภาดูแลเด็กรอบสองได้ดีมาก
ครับครับ
น้องโจครับ
แล้วเป็นยังไงครับน้องโจทำสำเร็จแล้วความรู้สึกวันนี้เป็นไงครับ
ก็รอมาสองปีครับปีนี้ก็ทำสำเร็จก็โล่งอกไปครับ
โล่งอกไป
นะครับ ก็ถือว่า สุดสุดแล้วเพราะต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเขาที่
เขาจะต่อสู้ต่อไป
ที่ที่ต้องต่อสู้ตัวของตัวเขาเอง
ครับ
นะพ่อแม่ส่งได้ได้ถึงฝั่งแล้ว
ครับ
ต่อไปก็ต้องไปอยู่ที่ความพยายามของเขา
ครับ
นะครับก็
ในฐานะที่เป็นคุณพ่อนะครับดูแลน้องโจยังไงครับถึง
เนี่ยต้องต้องต้องเตรียมต้องเตรียมขยายห้อง
ก็
สำเร็จได้
ก็พยายามให้เขาช่วยเหลือตัวเองมากที่สุด
ครับ
ครับ